อะไรก็ได้ละกันค่ะ
อุ
งั้น
้
กินพี่แผ่น
ย อุ้ยบ้า
สรุปเนเน่บอกแล้วแต่รักก็คือบอซื้อกับ
บอซื้อเลยตัวแทงกูบอก
กลับมาดีกว่าค่ะจบแล้ว เป็นไง
โน
เริ่มด่าเจ้านายได้เลยปะ
อ๋อที่อยากรีบกลับมาเพราะว่าอยากจะมาต่อเรื่อง
recap recap
Yes จะมาต่อ
นี้
ก่อน
แต่ว่าถ้าอยากให้ recap ก่อนต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เรามา recap อะไรเอ่ย
EP เออไม่ใช่ EP คลิปนี้กำลังจะมา
<laughs>
recap ซีรีส์ Us รักของเรา EP 9 ที่เพิ่งดูจบไปเมื่อกี้นะจ๊ะทุกคน
ใครยังไม่ได้ดูนะคะกดย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกับเราไม่รู้เรื่อง
ใช่
ถ้าจะผวนคำว่าอาร์ตรักของเราต้องเป็นคำว่า <laughs> ท้อท้อเลยเหรอทำสมาธิ
ลัดเอาของอัด
อะไรนะ
รักอาร์ตของเรา
รัด รัด รัดอาร์ตของเอา
รักอาร์ตรักอาร์ตของเรา
ไม่ใช่
เราเอาของอาร์ตเออ
เราเอาของอาร์ต
เราเอาของอาร์ต
เออรักอาร์ตของเรา
เออ ใช่เราเอาของอาร์ต
เราเอาของอาร์ตรักอาร์ตของเรา
คือคนแก่หยุดผวนก่อนตอนเนี้ย
จริงแล้วที่ผวนไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่คืออยากรู้อะ
คือ อยากจะบอกว่าคำผวนนะเป็นแบบการละเล่นยอดฮิตสมัยประมาณสัก
ใช่
กรุงศรีอยุธยา
100ปีที่แล้ว
เราอยู่มานานแล้วสินะ เราอยู่มานานมากเกินไปละ
ละ เพราะฉะนั้นหยุดผวนได้แล้ว
ใครยึดกรุงศรี
โอ้ยธนาคารค่ะไม่จ่ายดอกเบี้ย
กูสี่ค่ะ forecast ค่ะ
<laughs> เขาได้นะคะกรุงศรีคาโฟแคร์เขาได้นะคะ
อ่ะเอากลับมาก่อน
เออ
กันก่อน
EP
เออ
9 ของเรานั้นเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
ขมเป็นอย่างมาก
ขมมากขมป
ขมมากเรามีตัวละครลับโผล่มาไม่หยุด
ี อยู่ๆน้องก้อยก็โผล่มาน้องก้อยเนี่ยก็คือลูกอีกหนึ่งคนของพ่อเข็มเขา
งง อีกคน ใช
ขอ่โทษนะเพราะเข็มมีกี่คน
ว่า ไม่รู้ไปเยี่ยวไปไข่ไว้ตรงไหนไม่รู้เยอะแยะ
เธอ คือถ้ายังไม่จบอาจจะก็อย่าเพิ่งไว้ใจอาจจะมีโผล่มาอีก
ใช่
เออ
ก็ไม่แน่อาจจะตั้งทีมฟุตบอลได้เหมือนที่บอก
นะ
ปิดโรงแรมเลยปะ
จริงเพราะว่าที่เขารู้ก็ส่วนหนึ่งไงที่เขาไม่รู้ก็อีกส่วนหนึ่ง
ใช
เออ
่แล้วก็เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ายายกิวี่มันรู้ทุกอย่างมันเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรวะตามเช็ดตามล้างให้พ่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ถูกต้องคอยโกหกคอยปกปิดจริงๆเขา
รู้โหแล้วรู้ตั้งแต่เมื่อ
เออ
ได้แม่มาเยอะเหมือนกันนะ
ไหร่
ใช
เพราะว่าแม่เขาก็เป็นสายแบบปล่อยเบอร์อ่ะอืม
่ เออเหมือนแบบคือแม่เขาก็รู้นะว่าพ่อมีเมียน้อยอะแต่เขาก็แบบแต่ไม่รู้มีลูกแต่เขาก็เลยแบบไม่เป็นไร
ใช่แต่ไม่รู้ว่ามีลูก อืม เออ
เอาครอบครัวเอาเพื่อครอบครัวอย่างเงี้ย
รักษาครอบครัวรักษาครอบครัว
กูไม่เข้าใจคือมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าถุงยางนะเว้ย
เออ รักโลก
ลดขยะเหรอ ลดขยะที่ย่อยสลายยาก
แล้วให้กำเนิดคนมาคนหนึ่งแล้วคือแบบเป็นปัญหา
งงเหมือนกัน
ก็รักโลกไม่ได้รักลูกไง
สังคมอะไรเลยนะเว้ย
อ่า
รักโลกไม่ได้รักลูก
เป็นอย่างนั้น
โอ้ยแย่
ก็ไม่แต่กูว่าเอาจริงเรื่องถุงยางอ่ะมันต้องเป็น mindset ที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเว้ยเพราะว่าคนมันจะรับผิดชอบด้วยการใส่ถุงยางอ่ะ
อืม ประเด็นไหนอีนี่เป็นหมอด้วย
ยากอยู่นะ
เออ
ไม่กูอยากรู้มันเป็นหมออะไรตอนเนี้ย <laughs> มันยังไม่บอกมันเป็นหมออะไร
โอ้ มึงเป็นหมอมึงเป็นหมออะไร
หรือว่ามันเป็นแค่แบบเขาเรียกอะไรนักธุรกิจ
หมอดู ไม่เขาเป็นหมอเขาขึ้นป้ายว่านาย
เพราะว่าเจ้าของ
อาจจะเป็นตอนแรกคือเป็นก็คือเป็นหมอแหละแต่ว่าคราวนี้
แพทย์ปะ
อืม
พอมีโรงพยาบาลก็ไม่ได้เหมือนแบบต้องไปอยู่แบบไป
เอ
อ่า
ผงไปพาอาจจะเน้นงานบริหารแล้วหรือเปล่า
อ จรรยาบรรณมันอาจจะลดลงตามช่วงเวลา
อาจจะ อาจจะลืมว่าเอ๊ะ skill การแพทย์ต้องมีอะไรบ้างเป็นเรื่องเงินเรื่องลูกค้าอย่างเดียวแล้วไงเออ
โอเคค่ะอ่ะไหนๆนะเราเป็นผู้ชายแล้วเราแก่สุดเราลองสอนให้คนระลึกถึงการใส่ถุงยางสิตระหนักไม่ใช่ระลึก
พยายามช่วยมาก
ให้
ตระหนัก
ก็คือต้องใส่ถุงยางต้องใส่ถุงยาง
คือสอนคนเจนไหนสอนคนเจนยายเข็มเหรอ
สอน ไม่สอนทุกคนที่ดู
เป็น
อ่
เอาเป็นความ
ว่ามีความจำเป็
า
รู้
นแบบไหน
บางคนเขาคิดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกไม่ใส่ก็ได้ไม่ท้องหรอกโว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมี message นี้อยู่
คืองี้นะหนึ่งเนี่ยถุงยางเนี่ยไม่ได้ใส่เพื่อเหมือนแบบ
กันลูกอย่างเดียว
กันลูกอย่างเดียวมันกันโรคได้ด้วย
นี
มันกั่นโรคได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะมีเพศสัมพันธ์อะไรอันใดใส่ถุงยางก่อน
ใช
กัน่โรคไม่รู้ว่าโรคจากเราหรือโรคไปหาเขา กูสงสัยมากไอ้เข็มไม่ตายเพราะโรค HIV หรือไง
ก็อาจจะไม่ได้มีใครเป็น
นึกออกป่ะ
อาจจะไม่ได้มีใครเป็น
โอเค แต่มันก็เสี่ยงอยู่ด
เขาอาจจะคัดมาประมาณหนึ่ง
ี
เขาประมาณ
L
คือมันมีสารคัดหลั่งเนาะที่มันแบบก้าวล่วงเข้าสู่กันได้
หนึ่ง แบบแลกเปลี่ยนกันได้
แลกเปลี่ยนกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ถุงยางก็ทำให้ safe เรื่องโรค
ไม่ใช่แค่เด็กเจนนี้นะผู้ใหญ่หลายคนกูว่าก็ต้องมีคิดว่าแบบเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยไม่ท้องหรอกเว้ยอะไรอย่างนั้น
เออคืออย่าประมาทเลยคือแบบฉันเคยเห็นนะแบบอายุแบบ60-70แล้วแบบมี
ก็พลาดท้องได้ใช่ไหม
มีเมียเด็กอะไรก็ท้องได้
แล้วก็เสี่ยงที่ลูกจะเป็นออทิสติกด้วยถ้าแบบว่าท้องตอนแก่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วคือเหมือนแบบมันจะกลายเป็นปัญหาอีกเยอะมากมายไก่กองเลยนะคือแบบว่าคุณจะสเปรเฮมสระเฮอะไรมันก็เป็นเรื่องของคุณแต่ว่าแบบอย่าสร้างปัญหาให้ใครอีกเลย
เข้าใจเข้าใจ
เออถุงยางไม่แพงนะ
ไม่แพงแต่ถ้าเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอะแพง
เออ ตลอดชีวิตนะ
แพงมาก
ใช่แล้วมึงคิดดูว่ามึงจะเอาปัญญาที่ไหนไปเลี้ยงคนหนึ่งคนให้โตมาอย่างคุณภาพดีถ้ามึงยังไม่คุณภาพดีอะ
มึง ใช่20 บาทเองอะไรอย่างเงี้ย
20 บาทถุงยางอะไรวะ
20บาทเองเหรอ 20 บาทเองเหรอ
คือเอางี้ถุงยางที่หมายความว่าไม่ใช่หนังยางได้ไหม
จริงเหรอมัน20 บาทจริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีทางไม่มี
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมแต่ว่าถ้าเกิด
ทาง
แต่ก่อน 20
ไม่มี
เข้าไปในปั๊ม
บาทเหรอ
อ่า
น้ำมันมันจะมีตู้หยอดเหรียญซื้อถุงยาง
อ๋อแบบว่าเหมือนแบบหยอดซื้อกระดาษทิชชู่ในตู้อะอะไรอย่างนั้น
หยอดซื้อทิชชู่ อย่างนั้นก็จะมีกล่องเล็กๆ20 บาทถูกมาก
เข้าใจได้
เออมันไม่ได้แบบขนาดนั้นน่ะ
แต่มันอาจจะไม่ได้คุณภาพไงมัน
คุณภาพหรือเปล่าอาจ
อ่
อาจจะแบบ
จะกรอบ
า
แตก
แล้วไหม
อ๋อหรือ
กรอบ
เออ
ว่ายายเข็มใช้ถุง
ถุงแตก
คือแม่ง
ใช้ถุงยางปั๊มเหรอเป็นถึงเจ้าของโรงพยาบาล
คือแม่งยิ่ง คน หรือใช้ไอ้นี่ป้าอะไรนะถุงมือยาง
พลาสติก
ถุงมือยาง ยายเข็มมีลูกเพราะใช้ถุงมือยาง
เป็น เป็นการแบบขโมยของในโรงพยาบาลไปใช้
ทำไมมึงไม่ใช่ถุงรัดแกงเลยล่ะฮะผูกติดไปเลยถุงรัดแกงมึงอ่ะก็ใดๆก็คือหัวหลักก็คือพ่อทำไมไม่ใส่ถุงยาง
ใช
ใช่
เพ่ราะว่าลูกเต็มบ้านหลังเต็มเมืองไปหมด
กู
ใช่
แล้วคนที่ตามเช็ดดันเป็นอีกีวี
ว่า เอ้ย
ใช่
กูว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนแบบใช้เครื่องมือแพทย์ไม่เป็นอ่ะ
ป๊าด เป็นถึงเจ้าของโรงแรมบอกโรงพยาบาล
น่าจะมุ่งไปทางเพจสัมพันธ์แล้ว
เหตุสัมพันธ์มากกว่าขอโทษทีเป็นถึงเจ้าของโรงพยาบาลใช้เครื่องมือแพทย์ด้วยเป็นป๊าด
ก็เหมือนพี่ยูที่ซื้อใบประกาศนียบัตร
ถุงมือ
อ๋อโอเคอ่ะกูเก็ตละทางนั้นอะ
แบบนั้นอันนี้เขาก็ซื้อคำว่านพ
อ๋อเป็นนายแพทย์ได้อยู่โอเคเข้าใจได้อะ
นำหน้าเออ
ไม่เลิศไม่เลิศ
มาถึง
แต่ฉันไม่ได้ซื้อนะฉันเรียนจริงๆนะ
ไม่ฟัง
เขาจะอาจจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา
นะ
อ่ะ
ปล่อยตรงนี้ไปก่อน
โอเค
คือแต่ว่าเรื่องของคุณยงคุณยายเราก็เห็นแล้วมันมีอาการป่วยกันเกิดขึ้นอะไร
มีอาการป่วย
อืม
อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ด้วยอายุขนาดนี้การผ่าตัดมันคงลำบาก
ใช่
ไม่ได้
ใช่ไหม
ลำบากเพราะว่าอย่างพ่อใหญ่ไอ้อ้เงี้ยนอน
เลยอ่ะไม่อยากให้ผ่าเลยอ่ะ
ICU อยู่ตั้งนานอะ
เขาก็ไม่ผ่าตัดไหมอ๋อนั้นผ่าเหมือนกันแต่ว่ากว่าจะพักฟื้นใช่ไหม
ผ่าอ่านผ่า กว่าใช่กว่าจะออกมาได้
คิดว่าน่าจะไม่ได้จบที่การผ่าตัดหรอกสำหรับคุณ
<laughs>
เพราะว่าตัวอย่างตอนต่อไปอ่ะเหมือนพี่แพมต้องเลือกว่าเอ๊ะจะเป็นเวไหน
ยาย ใช่ คือกูหวังมากว่าไอ้คำว่าเนื้อร้ายนั่นอาจจะไม่ใช่มะเร็ง
จริง
อาจจะเป็นแค่นิ่วอาจจะเป็นแค่อะไรอย่างนั้นได้ไหมได้ไหมได้แหละ
อืม ได้ไหม
ถ้าเขา CT สแกนมาเสร็จปุ๊บแล้วเป็นเนื้อมี
มีแนวโน้มจะเป็นเนื้อร้ายก็ต้องตัดถูกไหม
โอกาสจะเป็นเนื้อร้ายก็มีสอง way หนึ่งก็คือตัดออกหรือไม่ก็คือปล่อยไปเลย
กินให้ฝ่อได้ปะฉีดให้ฝ่อหรืออะไรอย่างนั้นอะ
เออ ไม่ได้
ไม่ได้เลยแต่ว่าใดๆอะคือ
ไม่ได้
EP เนี้ยมันก็ดำเนินเรื่องของการป่วยหม่นหม่นมองมองเนาะจน
อืมอืม
อืม
กระทั่งเหมือนจะทุกคนจะรู้ความจริงเรื่องลูก
อืมเนี่ย
อืม
เป็นอย่างนั้น
รองเท้าแดงนี่เหมือนผีเลยจริงๆป่ะ
จริงเยเน่เน่น่ะแต่ว่า EP หน้าเขา
งง
soft ลงได้เพราะเสี่ยวโอ๊ตนะ
ใช่
อ่า
แบบว่าอยู่ๆก็แบบเหมือนเปิดใจไปนั่งจับแบบแล้วแบบเป็น
หยุดสร้าง
ฉัน
ครอบครัวได้
เวรสร้าง
ว่าน่าจะ
ไหม
กรรม
เป็นเพราะว่าพอไปหาดอกรักเหมือนจะไปใส่ไฟดอกยายดอกรักไม่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่เอาเฮ้ยทำไมวะงี้
ชีก็รู้สึกว่าเชี่ย ไพ่แทบจะใบสุดท้ายแล้วที่จะเอามาใช้เอ้าดอกรักไม่โกรธหน่อยเหรอ
รับรู้รับรู้แต่ไม่รับเรื่อง
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขาไปหาก้อยก้อยก็ไม่เอากับเขานะก้อยเขาก็แบบไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ น่าจะเหมือนเป็นการแบบแม่งแก้แค้นเฮียอะไรไม่ได้เลยไปก็เลยเสียโอ๊ตก็เลยอาจจะปลอบใจว่า
ไม่สำเร็จเลยวะ
ใช่เป็น
แบบว่าก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นครอบครัวใหม่เธอเอง
วิธีการปลอบใจอาจจะเป็นวิธีการเห็นไหม
ไม่เสี่ยโอ๊ตเขาเป็นแบบ green flag
แปลดิ
ธงเขียว
เป็นพ่อหนุ่มธงเขียวไง
คือยังไงอ่ะ
พ่อหนุ่มธงเขียว
เหมือนแบบว่าเป็นคนรักที่เลิศเลออะ
อ่า
แบบว่าไม่ปวดหัวไม่
ถ้าไม่ดีก็เป็น red flag
อ้าว
เออ
มันมี green flag red flag yellow ปะ yellow flag อะไร
อืม
yellow คือยังไง
อย่างเงี้ย
yellow คือต้องเริ่มระวัง
แค่ระวังก็ feel ไฟเขียวเหลืองแดงอะพ่อ
อ่
อืม
feel นั้น
า
เริ่มระวังแล้วมันเกือบจะแดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เป็น feel งั้
เออ
าโอเค
นอะโอเค อะ
สับใหม่สับใหม่
เรามาที่ซีนพับใจกันดีกว่า
สิ่งประทับใจค่ะ
ฉันก่อนเลย
ฉันด้วย
ฉันก่อน
ฉันก่อน
อ่ะก็เรียงมาจากนู่นเลยมามามา
ฉันจะเอาจริงๆก็ประทับใจแต่ว่าก็ไม่ได้มากแต่ว่าอยากแย่งพี่อยู่แต่ว่าอยากแย่งพี่อยู่
อย่ามาแย่ง อย่ามาแย่ง
แล้วอันนี้คือรู้เลยเหรอว่าเขาจะประทับใจฉาก
รู้
ไม่เลิศ
ฉันชอบซีนมองตู้ปลาด้วยกัน
เสียใจว่ะโลกไม่ยุติธรรมให้กู
คือซีนนั้นอะนอกจากภาพจะสวยแล้วอะฉันก็สะใจที่ฉันแย่งของพี่อยู่มาได้
เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องนี้
<laughs> ไม่ใช่ก็ชอบ character มันชัดเจนดีอะไรอย่างเงี้ยคือมึงตู้ปลาเป็นอะไรเล็กๆที่มึงถ้าเกิดกูเครียดกูก็ไม่เลือกที่จะแบบไปมองตู้ปลา
อืม ไม่ เลือกเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าน้องอะมันเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรละเอียดอ่อนในจิตใจอะคือเขาอะทำให้รู้ว่าจริงๆอะคนเรามีความสุขง่ายมากแค่เครียดแล้วมองตู้ปลาเนี่ยก็มีความสุขได้แล้วฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายๆ
เข้าใจ
อ่า
แล้ว character ณตอนนั้นมันโคตรชัดเลยเพราะว่าน้องบอนนี่เขาก็ตาแป๋วเป็นไอ้เต้าหมาเด็กเงี้ยแล้วก็พี่เอมี่เขาก็เป็นยายคนสวยที่แบบคอยมองหมาเด็กของเขาแล้วก็
อืม
อ่า
แบบชื่นใจอ่ะมันมีคนน่ารักอยู่ข้าง
เอ อเป็น feel อย่างงานก็รู้สึกเออชอบมากภาพก็สวย
ๆอื ม
อ่ะไปที่พี่ยูเลยดีกว่า
เกลียดมากแย่งซีนประทับใจกูไป
พี่ยูไม่ประทับ
กูไม่
<laughs>
ใจละ
น่าจะพูดออกมาเลยว่า
พี่ยูไม่ประทับใจละ
ฉันชอบซีนนี้จังเลยเนี่ย
ใช่ฉันได้ยินฉันรีบ
สด
คือเธออดไม่ได้หรอกจ้ะ
เลย
ใช่
ใช่
พูดปุ๊บนะแย่งกูไปเลย
อะยังไงสิยังไงสิ
อ่ะกูชอบต่อเลยจากซีนนั้นละซีนนั้นละกันฉันก็ชอบซีนตู้ปลาเหมือนกัน
อืมแต่ห้ามลอกเลียนแบบ
แต่ฉันขยับไปอีกนิดนึงก็ได้
โอเค
ชอบตอนที่น้องบอนนี่บอกว่าเต้า
อ๋อ
อ๋อชื่อเตา
ชื่ออะไร
เต่าชื่ออะไรชื่อเตา
แต่ชื่ออะไรเนาะชื่อเต้า
เต้า
แต่น่ารักจริงนะ
น่ารักมาก
เออเต้า
ไม่กูถามคำเดียวเลยมึงว่าอิมพไวปะ
บ้า กูอิมพไว
ดูเหมือนอิมพไว
ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าอิมพไวแน่ๆชื่อ
แล้วมันแบบ
เออเต้า
เต้าเนี่ย น่ารักจริง
จริง
แล้วแบบ
เออ
ได้เลยชอบอันนี้ชอบมาก
อืมบอนนี่ character ชัดมากอันเนี้ย
ออดออนเป็นไอเต้าออนไอเต้าหมาเด็กของแท้เลยตาแป้วตลอดเวลา
เออใช่ ใช่ อืมอ่ะต่อ
จบของคุณแล้วใช่ไหมคะ
จบเลยเพราะว่าโดนแย่งไปแล้ว
ไม่คือจบแล้วประเด็นนะส่งให้ฉันบ้าง
อ๋อส่งเหรอ
อ่า
เออหัดส่งบ้าง
หืม
มาพี่ฝ้ายไม่เป็นไร
<laughs>
ซีน
ถ้าเราจะเลี้ยงคนอายุ40ให้โตกว่าเราก็โอเคพี่ฝ้ายมา
นั่นน่ะสิ
สู้เขา
ซีนประทับใจของดิฉันนะคะดิฉันชอบซีนที่กีวีไปทำฟันแล้วก็ไปเหมือนไประเบิดอารมณ์อยู่กับพี่แพมอะ
อ่า อ่
อืม
รู้สึกเหมือนเป็นการปลดล็อกอะไรบางอย่างของทั้งสองคนเออเพราะว่าพี่แพมอะเขาก็เหมือนกำลังจะสารภาพกับกีวีว่าเขาก็โกหกเหมือนกันคือเขาไม่เคยพูดเขาใช่เขาไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยจนแบบว่าเขารู้สึกว่าครอบครัวนี้ดีกับเขาเหลือเกินแบบกีวีกับดอกลักอะดีกับเขามากอะไรเงี้ยเขาก็เลยยิ่งรู้สึกผิดที่แบบโกหกมาตั้งแต่ตอนแบบมาเจอกันไงเป็นแบบซีนแบบบีบคั้นอารมณ์ประมาณหนึ่ง
า ของกีวีของ อ่ะเขาเข้ามาเพราะอันใดเออ อืม อืม อืมก็จริง
อืม
อืมอืม
ก็
ใช่เป็น
อืม
ดีจริงๆ
แบบเป็นจุดพีกอะอืม
ใช่ เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเฉลยโดยการที่ต่างคนต่างมานั่ง่ร้องไห้กันอยู่อย่างนี้เนาะ
ใช ใช่เหมือนมาปลดทุกข์กันอะอืม
ใช่กูอะคิดว่าดอกรักจะรู้ก่อนกีวีด้วยซ้ำตอนแรกอะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
กลายเป็นกีวีจะได้รู้ก่อนซะนี่
อืมไอกีวีก็เลยช็อกไปเลยสิ่งที่กูโกหกมาก็คือโอ้มาเจอเรื่องนี้ตกกระจายหมดเลยอย่าง
อืม
แต่เขาเล่นได้ดีนะมึงว่าคือแบบเขาร้องไห้เพราะความทุกข์เสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วเขา
เงี้ย
เขางง
ก็ร้องไห้ต่อเพราะความตกใจอ่ะ
อืม
อืม
คือต้องบอกว่านักแสดงเล่นดีมากจริง
แบบหน้าเหวอเลยอะพอแพมพูดแล้วแบบกีวีเปลี่ยนอารมณ์เป็นเหวอไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ นี่พี่ซิงประสบการณ์10 ปีนะคะ10 กว่าปีนะคะ
นี่
<laughs> อ่ะมาเดา
เดา
อ่า
เดา
ให้พี่ยูก่อนดีกว่าเพราะว่าดูแล้วว่าเพิ่งมาใหม่
แบบว่าสคริปต์น่าจะสดใหม่
ใช่เอาเป็นว่าเดาแค่ EP 10ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่ต่างคนต่างรู้ความจริงเป็นอย่างนั้น
ๆอุ้ยมันก็มันได้แค่ตอนต่อไปอ่ะไม่สนุกอ่ะเพราะเธอก็จะเอาตอนต่อไปเมื่อกี้นี้แบบมาเล่าให้ฟังใช่ป่ะ
ก็ไม่ต้อง สนใจเรื่องตอนต่อไป
โอเค
เราจำไม่ได้อยู่แล้วนี่
ก็ถูกต้องแล้วที่สุดเลย
<laughs> อะยังไงสิ
ถ้าเป็น EP 10เนี่ยฉันขอเดาเวนี้ละกันเพราะว่าฉันไม่เห็นในตอนต่อไปแม่
ทำไมว่าเขานั่งหลับตาปะ
ไม่เห็นเพราะไม่ดูเหรอ
ไม่ดูแต่คือไม่เห็นในตอนต่อไปไงใช่ไหมจะมีเจโอ๊ตใช่ไหม
อ๋อหมายถึงว่าไม่เห็นตัวละครนี้
เออมีตัวละครนี้มียายใช่ไหม
เห็นไหม
คือมึงมาเป็นล่ามประจำออฟฟิศเถอะ
เห็นไหม
คือเดี๋ยวนี้
กูจะได้ไปต่อละ
ไม่คือยายโย่เขาค่อนข้างมี skill ทางด้านนี้มากๆเพราะว่า
เป็นล่าม
คือเหมือนยายแจนอะเดี๋ยวนี้ก็พูดไม่รู้เรื่อง พูดอะไรไม่รู้พูดอะไรไม่รู้ตีความยากมากโยเข้าใจอยู่คนเดียว บางทีแบบว่ายายแจนพูดเสร็จฉันหันหาโยเลยแปลสิแต่บางทีโยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
บางทีก็ไม่ได้ คือบางอย่างมันก็เหนือบากว่าแรงกูว่า
เข้าใจเข้าใจ
มันก็เหนือบากว่าแรงกูเหมือนกัน
เข้าใจแต่จริงๆโยเป็นแบบเนี้ยมาสักพักแล้วคือตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี้ยกับจากกับพี่ยูไง
สักพักแล้ว หรือว่านี่มัน
ทักษะ
เวลาพี่ยู
ทักษะ
สั่งงานอะไรมาโยต้องมาตีความแล้วพี่ก็จะแบบอ๋อเขาต้องการอย่างนี้หรอ
เออ กูว่านะไม่เอาอ่ะไม่อยากเป็นคนที่เข้าใจพี่อยู่ <laughs> ไม่เอา
เพราะเราพูดได้ไม่เต็มปากนะว่าเราเข้าใจเขาอะถูกปะล่ะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ขอบคุณควรจะขอบคุณดีใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นล่ามประจำออฟฟิศ
อ่ะมาเดาก่อนเดาก่อน
เดา
อ่ะ EP หน้าจะ
เดา
อืม
เป็น EP ที่เหมือนแบบคนที่จะรู้ความจริงที่สุดก็คือแม่ แล้วคนที่จะเป็นคนปลดล็อกทุกปัญหาเลยก็คือแม่
อืม อืม
เออว่าแม่แล้วบอกว่าทีนี้แม่เฮ้ยอ้าวชิบหายแล้วกูมีลูกอีกคน
อันนั้นคือพี่ยูหรือเปล่า
พี่อยู่
<laughs>
เร็วๆรีบพูด
<laughs>
อ้าวมันมีลูกอีกคนเหรอวะเอ้ยแล้วตกลงมันมีกี่คนวะ
ต่อ อ่า
อืม
เนี่ยอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วชีก็ไปเริ่มเก็บข้อมูลมาทำวิจัยนิพนธ์เรียบร้อยเสร็จปุ๊บรู้แล้วมีลูก <laughs> อีพ่อมีลูกเป็นใครบ้างแล้วที่รู้ว่าทั้งหมดที่เก็บงำความลับทั้งหมดคืออีลูกพี่กีวีถูกต้องป่ะซึ่งพี่วีกี้เนี่ย
อืม อืม กีวี ไม่แก้
อืมไม่แก่
พี่
ไปเลย
แล้ว
กีวีเนี่ยเขาก็เหมือนแบบได้ปลดล็อกตัวเขาเองเพราะแม่เขาเหมือนกัน
อืม อ่
อื
ทีนี้เขาก็
า
ม
แบบว่าที่เราลุ้นว่าเขาจะต้องฆ่าตัวตายอ่ะเขาก็อาจจะแบบกำลังจะฆ่าตัวตาย
เขาอาจจะไม่ได้ฆ่าตัวตายตั้งแต่แรกก็ได
เขาอาจจะไปยืนอยู่ริมโรงพยาบาล
้ เขาแค่รู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสักท
ไม่ดี
ใช่
ี
พอที่จะดูแล
แต่เขา
ใช
ใคร
ฉันเข้าใจเขานะแต่ว่าเขาคือเขาเก่งแล้วเขาก็ทำได้ดีมากนะเอางี้ฉันเดาว่าเหมือนแบบจะเป็นซีนว่าแบบว่าพี่กีวีอ่ะกำลังยืนอยู่แบบขอบ
่
ล่าสุดเดาซีนเดาภาพละ
ดา
อืมเดี๋ยวภาพอ่ะ
งานภาพ
ดาดฟ้าโรงพยาบาล
อืมเออ
เสร็จแล้วก็คือแม่ก็เดินเข้ามาบอกว่าแม่รู้ทุกอย่างแล้วกีวี
อืม อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดการเอง
อืม
เป็นอย่างนี้ฉันเดาอย่างนี้
โอเค
สนุกจังเลย
สนุกจัง
อะไร
โอ้ก็สนุกก็ชมอยู่ห้าดาวไป
แต่ใดๆก็ถือว่าไม่พูดตัวอย่างต่อไปไงอ่า
ไม่ได้พูดสรุป
ฉันอยากจะพัฒนาบ้าง
ก็โอเค อ่าดีแล้วปีใหม่ลองเริ่มอะไรใหม่ๆดู
เริ่มเป็นคนดีกันไหม
ไม่
อ่ะ
ไม่
เราต้องดีกับคนที่ deserve ปะเออเขาเรียกว่าอะไรอะคู่ควร
โอเคใช่
เออ
ไม่ใช่ของหวานเนาะ
นั่นมัน deserve
เห็นไหมล่ะบางทีไม่ต้องมีกูก็ได้ล่ามอ่ะเขาสามารถเข้าใจกันกูเนี่ยต้องการล่าม
<laughs>
มาต่อ
มาต่อ
อ่ะยังไง
อ่ะ อยากเดาไหมหรือเช่นนั่นก็ไหม
ถ้าขอก่อนได้ไหม
เอาโอเค
<laughs>
แล้วยิ่งไปเดาทีไรไม่เหลือเฮียอะไรให้กูเดาเลย
กูจะเดาแบบเกิมๆพอกูจะไม่ลงลึกมาก
โอเค โอเคโอเคมาแม่
อ่า ก็คือกูขอเดาฉีกว่าจริงๆอ่ะยายเนเน่อ่ะไปถึงหน้าห้องแล้วแต่ชีแค่แบบทำเป็นเล่นแง่แต่ยังไม่ได้บอก
อ่
อ่า
อาจจะไปพูดประเด็นอื่นแทน
า อ่า
ทำบุญกันไหม
เป็นความลับ
ยิ่งไฟเหมือนทนไม่ไหวแล้วอะแบบ
ใกล้ใกล้
อย่างเงี้ย
ใกล้จะลงไม้ลงมือแล้วแก
แบบเรียกสติปะเรียกสติ
เรียกสติเออ
เรียกสติตัวเองด้วย
เขาด้วย
อ๋อ
ว่าแบบอยู่เฉยๆหน่อยเออมันจบ
เออโอเคโอเค
session เธอไปแล้วจ้ะ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะฉันขอเดาว่าเนเน่ไม่ได้พูดอะไรทำให้ดอกรักยังไม่โกรธอะไรพี่แพม
อืม อ
อันืนี้เดาฉีกเลยเพราะตอนแรกก็แอบคิดว่าบอกแล้วแต่ดอกรักไม่โกรธอ่ะก็เลยเดาฉีกเลยเลยว่ายังไม่พูด
ม เออ
อืม
ชีเก็บไว้แต่เหมือนแบบเล่นจิตวิทยาเหมือนแบบว่าไปหย่อนให้ดอกรักรู้สึกสงสัยแต่ยังไม่ได้บอกหมดแล้วก็ทำเป็นเปลี่ยนเรื่องไปเลย
เออ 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 อ่า
เอออะไรอย่างงี้แล้วก็คราวเนี้ยพี่แพม
ห้ามห้ามห้ามให้ airtime เขา
ไม่แล้ว
ห้ามให้ airtime เขา
<laughs> ใช่ปกติอะเราชอบไปให้ค่าเขาเราให้ค่าเขา
ใช่ใช่
กูใครไม่เป็นมีคุณค่าไปแล้ว
แค่ airtime ก็หนักแล้วอันนี้ไม่ให้ค่า
โอ้
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมคราวเนี้ยมันก็จะตัดไปที่พี่แพมพี่แพมก็จะมีประเด็นในเรื่องของคุณยายที่ว่าอาจจะต้องเป็นการเลือกว่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน
โอเค อืม อ่า
และเดี๋ยวพี่กีวีก็จะเหมือนแบบว่าเป็นการยื่นโจทย์ไปว่าถ้าผ่านจะอย่างนี้นะผ่านจะอย่างนี้นะดอกรักก็เลยบอกพี่แพมว่าพี่แพมเลือกไงรักก็จะสนับสนุนพี่แพมนะคะ
อืม จับ
เป็นแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็ใน
อืม
EP หน้าฉันคิดว่าแม่จะเริ่มสู้อีพ่อแหละ
อืม
เพราะว่าฉันว่าเดี๋ยวแม่น่าจะเหมือนแบบว่าไปคุยกับกีวี
อืม
ว่ารู้เรื่อง
แล้ว
ฉันรู้ทุกอย่างแล้วนะแล้วกีวีอ่ะก็จะเหมือนเปิดใจกับแม่เลยว่าแบบว่าผมก็รู้แล้วก็เหมือนปล่อยโฮอ่ะเหมือนแบบ
อืม อืม
อืม
อืม
ว่าแม่ก็จะกลายเป็น safe zone ของกีวีแล้วกีวีก็
อืม
อืม
จะรู้สึกเหมือนมีพื้นที่ปลอดภัยครั้งหนึ่ง
อืม
อืมเขาก็จะกลับมาเป็นคนที่แบบว่าภาคภูมิใจในตัวเอง
ใช่
อืม
ใช่อ่ะเดาแค่นี้พอ
เป็นไงล่ะ
คาดหวัง
คาดหวังกูรอ
แค่นี้
คาดหวังเลยมาเจอกู
ฟังเลยล่ะ กูรอทีมอเวนเจอร์แล้วตอนนี้มา
ไม่ฉันน่ะเป็นคนเดาอยู่ในหลักในเกณฑ์
ได้
รายการนี้อ่ะ
เอาเหรอเอาเหรอ มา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 โอเคก็เอาจริงก็ไม่ได้ฉีกมากแต่ว่าก็จะพยายามฉีกแล้วกันอ่ะคือฉันว่าไอ้เรื่องที่ว่าน้องดอกรักกับยายเนเน่น่ะ
จ้า เออ เออ
พี่ฝ้ายบอกว่าเขาไม่พูดใช่ไหม
ยังไม่พูดยังไม่พูด
แต่ฉันน่ะคิดว่าเขาพูดทีเนี้ยเขาก็เหมือนแบบทิ้งความสงสัยไว้ให้ดอกรักแล้วแต่ดอกรักอะมันเป็นคนดีมันจะไม่พูดกับพี่แพมคือไม่ใช่ว่าไม่คิดนะเขาอะคิดแต่เขาว่าเก็บไว้คนเดียวคือแบบไม่อยากพูดเพราะว่าเขาอะเห็นว่าพี่แพมอะเจอเรื่องหนัก
อ่า เออ เหมือนเก็บไว้คนเดียว เรื่องยายไง
อ่า
แล้วเขาก็เลยเหมือนพยายามเป็นพลังบวกก่อนอะไรเงี้ยแต่
เป็นฮีโร่
อ่า
จริงๆในใจอะมันจะถูกบั่นทอนไป
อืม
ใหญ่ๆ
เรื่อยๆเหมือนเก็บสะสมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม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 
อืม
ส่วนของพี่แพมกับกีวีคือเขาก็จะสารภาพกันทั้งหมดแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูว่ากีวีอะเขาจะเอาเรื่องเนี้ยไปบอกแม่เขา
อืม อืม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 
อ๋อเดินไปบอกเลยอ่
อ่า
คือเหมือนประมาณว่ารู้มาละกูทำไงดีกูเตือนน้องกูไม่ได้กูกลัวน้องกูเสียใจเพราะเขารักน้องมากเขา
า อ่าโดยการแบบตรงๆไป consult ไปเลยอืม
ก็เลยเลือกที่จะไปบอกแม่มันก็เลยมีจังหวะการเปิดใจกับแม่เหมือนที่เธอบอกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็แม่ก็จะได้รู้แล้วว่าพ่อมีลูก1
อืม
2 3อะไรเงี้ยรวมถึงยายเนเน่อะไรเงี้ย
อืม คือแบบอีพ่อก็โกหกไว้เยอะ
แล้วตอนที่ยายเนเน่เขามาปีดที่โรงพยาบาลอะฉันว่าแม่ไม่ได้ตกใจมากเพราะว่าเขารับรู้ข่าวสารมาจาก
อืม
กีวีแหละอืม
กีวีแล้วแต่สิ่งที่แม่จะทำอ่ะก็คือพ่อเขาไม่เอายายเนเน่ใช่ปะ
อืม
แม่ก็จะไม่เอาพ่อเหมือนกัน
อืม
ก็คือเหมือนแบบตัดขาดเลยเพราะว่าพ่อเป็นคนทำให้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้วแม่ก็จะแบบฮึดสู้อ่ะแบบ
อืม
อ่าฟ้องหย่าอืม
เราหย่ากันเราหย่ากันตัดสินใจแล้วเราหย่ากันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าหันมาปกป้องลูกสองคนอะไรเงี้ยส่วน
อืมอืม
อืม
พ่อก็จะรับกรรมไปอาจจะ
อืม
อุ้ยมีโอกาสมากเลยอ่ะ
ลงจากผอ. แม่จะได้ขึ้นเป็นผอ.
อืมอืม
แทนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วก็ส่วนยายเนเน่มันก็คงคิดว่าอ๋อการที่มันไปปึ้งปึ้งปึ้งแล้วพ่อมันไม่รับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาว่าก็ได้รับกรรมที่เขากระทำแล้วมันก็คงแบบเป็น feel แบบกูหยุดแล้วอ่ะเขาถึงได้มาหาเสี่ยโอ๊ตว่าแบบเขาต้องการบ้าน
อืม อืม
อ่
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
าเป็นตอนจบ
แบบไม่แก้แค้นแล้ว
อืม
ใช่แต่ทีเนี้ยปม มันก็จะไปอยู่ที่ดอกรักที่เก็บไว้เองอะ
อืม
อ่าเป็นการสลับปมละอ่า
ใช่ว่าแบบว่ากูจะยังไงดีกูตอนนี้กูยังพูดไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแต่อยากรู้ปมของกีวีอีกนะเพราะว่ากีวีเขาดูมีปมเยอะนะมี story
ใช่แต่
ต้องรอเขาแบบ
อะไรเยอะมาก
ปึ้งออกมาแต่ว่าใดๆอ่ะคืออย่างที่บอกอ่ะเราก็รอปมกีวีกับโอ๊ตอยู่ว่ากีวีเขาไปทำอะไรครอบครัวโอ่
อืม กับโอ๊ต ไปทำอะไรแม
อ๊
ต
เออื
ม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาแม่โอ๊ตตายเพราะเขาแล้วเยโอ๊ตก็บอกว่าไม่ใช่อย่าคิดอย่างนั้น
คือยายโอ๊ตไม่เคยโทษยายโอ๊ตไม่เคยโกรธอะไรกีวีแต่กีวีกลายเป็นรู้สึกผิดสุด
เออ ใช่
รู้สึกผิดกับทุกอย่างที่ตัวเองทำเพราะเขาเป็นคนรับผิดชอบสูงอืม
ก็ เผลอๆอ่ะฉันว่าเขาไม่ได้ทำพ่อเขาอะทำแล้วเขาว่าแค่ปกปิดให้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ๆอืมอืมอืม ก็เป็นไปได้ ใช่เพราะว่าชีโอ๊ตก็น่าจะรู้แหละว่ามันเกิดจากใคร
ใช่เพราะชิโอก็เลยไม่โกรธไง
อุ้ยฉัน
ใช่
ซีนมันขึ้นมาในหัวเลย
ก็เกิมๆละกันสำหรับ
เริ่มเกิม
EP 9 เดี๋ยว EP 10 11 12 เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะมาแน่นอนคืออาจจะเป็นซีรีส์ข้ามปีแต่ว่ามาแน่นอน
เดี๋ยวมาแน่เจอกันต่อ แต่มาจนจบนะจ๊ะ
อืม
พวกเราพยายามเร่ง speed อยู่ค่ะทุกคน
จริงค่ะจริงค่ะทุกคนแต่ว่าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้พวกเราด้วยนะจ๊ะจะไม่พลาดทุกคลิปของโฮงานมาหาก่อน EP ที่ 10 นะคะจะเข้มข้นแค่ไหนแล้วพวกฉันจะ react เป็นแบบไหนอย่าลืมมาติดตามชมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว
บ๊ายบาย
อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอนะที่รัก